โอเคครับสวัสดีครับทุกคนกันด้วยนะวันนี้ไม่พูด โอเคครับสวัสดีครับทุกคนกันด้วยนะวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรละ จัดมาตามคำขอผมเลย จัดไป เข้าไปเข้าไปอีโวอีโวชุดอีโวอืมครั้งแรกได้พิมพ์เขียวไอ้เหี้ยโฆษณา ปิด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 นี่ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออ ปิดเน็ตมันจะเกลือทุกคน เห็นไหมให้เลยรอไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรล่ะ สุ่มมาเลย ทำเวลาให้เป็นประโยชน์ละ โอ้โห ให้มันได้จากนี้วะ อ๋อต้องสุ่ม เดี๋ยวผมจะทำการเสกมันมานะทุกคนแต่ดู ดูความหล่อความกัดความตึงนี่ครับ ผมได้ทำการเสกมันมาแล้วนะครับทุกคนที่ห้องแต่งตัวผม เสกมันมาแล้วทุกคน อืม วันนี้อยากถลุงเงินว่ะ เอ็มหกสิบมีอะไรให้ซื้อบ้างเนี่ย พิมพ์เขียวสามมัดอะ <laughs> จัดไป อ๋อหอสุดยอดในความเกลือ โอเคเปิดเน็ตแล้ว อืมทำไมมันหมุน เร็วจังวะ เฮ้ยอย่าออกแต่พิมพ์เขียวอีกครับพี่น้อง เฮ้ยอย่าออกแต่ลูกแก้วดิ อือหือ สุดยอดในความเกลือ อือหือ เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอากับเขาได้เหรอเอฟเป็นโอ้โห ขอขอขอ อ๋อไม่ได้ไม่ให้เหรอ ไม่ให้เหรอ ไม่ให้งั้นเหรอ ก็จะไม่ให้ฉันงั้นเหรอ อืมคนพอดีเลือดลูกแก้วมันเหลือเฟือด้วย ก็เลย จัดตามทีมงานปุ้ม ปุ้มฮ่าฮ่า แลกไม่ได้นะทุกคนลูกแก้วมันหมดแล้ว แน่สุดยอดแห่งความตึงความก๊อต นี่อะโอ้โห คำตึงคำกัดดูดูดู อืม จะได้มานะทุกคน เฮ้ยมีเพชรเหลือเฟือทุกคน จะทำการขายดีนี้ไปเลยทุกคน ถ้าผมขายดีปุ๊บแล้วก็ออกไปเลย อ่ะ นี่ เอฟ โฟร์ เอ็ม วัน นะ โฟนี่ครับ จะได้ไปใช้กันตาหน้านะน้อง ไปใช้กันนะน้อง นี่ เอฟ โฟร์ สอง สองอันเนี่ย โอเค ผมจะทำการขายดีไป เข้าเถอะ ผมจะขายดี ขอตัวไปขายดีแป๊บนึงนะครับทุกคน โอเคครับ ผมได้ขาย ไอ ดี ไปแล้วนะทุกคน โอ้โห ทุกคน เกม Free Fire อ่ะหือ กว่าจะได้ดีมาเพื่อน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ